ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นหนังสีขาวนะคะ ปั๊มโค้ดข้างหน้านะนะคะ ตัวหนังตัวกระเป๋าเขาก็สามารถถอดสายออกได้ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ด้านในกระเป๋าเขานะคะ ก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กๆให้ตรงนี้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็มีช่องด้านหน้าให้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็มีช่องอีกหนึ่งช่องนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูก่อน คือตัวสายเขาสามารถปรับระดับได้นะ สะพายแล้วก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็เอ่อขนาดของใบนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้ ขนาดของเขานะคะ ความยาวของเขานะคะ โดยประมาณนะคะคร่าวๆนะคะ ประมาณแปด แปดนิ้วนะคะ แล้วก็ความสูงของเขานะคะ ประมาณหกนิ้วนะ แล้วก็ตัวฐานกระเป๋าเขาประมาณสามนิ้วนะคะ ตัวนี้ไม่สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้นะ ใส่ได้แต่กระเป๋าสตางค์สั้น โทรศัพท์รุ่น Pro Max เอ้ยรุ่น สิบสาม Pro Max สามารถใส่ได้ รุ่นใหญ่ใส่ได้นะคะ ก็ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับใบนี้นะ